สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาปลูกต้นเข็มเศรษฐีกันค่ะ ซึ่งต้นเข็มเศรษฐีนะคะ ทุกคนก็จัดว่าเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกภายในบ้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของความฉลาดหลักแหลมนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่เรานำต้นเข็มเศรษฐีมาปลูกนะคะ ทุกคนนั่นก็เป็นเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสได้ไปตักบาตรเทโวนะคะ ทุกคนที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ แล้วเราเนี่ยก็หาดอกไม้ไม่ได้เลย จะคุยอะไรกัน ซึ่งแรงบันดาลใจนะคะ ในการปลูกต้นเข็มเศรษฐีในวันนี้นะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ เราได้มีโอกาสไปงานกฐินนะคะ แล้วก็ได้ตักบาตรเทโว แต่ทีนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำบุญเนี่ยเราไม่มีดอกไม้ค่ะ ก็เลยนะคะ มองหาดอกไม้ตามข้างทาง แล้วก็ไปเจอบ้านหนึ่งนะคะเขามีดอกเข็มที่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนตามภาพที่ขึ้นให้ดูเลยนะคะ เป็นช่อแบบใหญ่อลังการมากๆ แล้วก็มีสีแดงสดมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันสวยสะกดตาสะกดจิตสะกดใจมากๆเลยนะคะ เราก็เลยไป search หาข้อมูลนะคะ ว่าต้นเข็มชนิดนี้เนี่ยมันคือต้นเข็มชนิดไหนนะคะทำไมมันสวยขนาดนี้นะทุกคน แล้วก็เลยไปทราบว่านะคะเป็นต้นเข็มเศรษฐีนั่นเองค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของเข็มเศรษฐีนะคะ ทุกคนก็คือมีดอกสีแดงแป๊ดเลยค่ะ สีแดงสดมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถูกใจมากๆก็เลยซื้อมาปลูกในวันนี้ค่ะ ซึ่งกระถางนี้นะคะที่ซื้อมาปลูกเนี่ยอยู่ในกระถางประมาณ 10 นิ้วนะคะ ทุกคนราคา 130 บาทนั่นเองค่ะ นี่เลย ซึ่งเข็มเศรษฐีนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเข็มเศรษฐีและเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือดอกนะคะ ปลายดอกที่มีความแหลมนะคะ เหมือนเข็มนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลมนะคะ เราจึงมักพบว่าดอกเข็มนะคะ จะถูกใช้ในงานพิธีต่างๆนะคะ โดยเฉพาะงานพิธีไหว้ครูนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นการบูชาในพิธีต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเป็นต้นไม้ที่สวยงามความหมายดีแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาปลูกกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งการปลูกในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะปลูกนะคะ ลงดินค่ะนะคะ แต่ว่าดินที่บ้านเราและตำแหน่งที่ปลูกเนี่ยมันค่อนข้างเป็นดินที่แข็งนะคะ เราก็เลยจะปลูกแบบว่าควบกัน2แบบเลยก็คือปลูกลงดินนะคะ แล้วก็อยู่ภายในกระถางเรามาดูกันเลยนะคะว่าการปลูก2แบบนะคะ ปลูกลงดินแต่อยู่ในกระถางเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ทุกคน ซึ่งการปลูกต้นเข็มนะคะ สามารถปลูกได้2แบบนะคะ ไม่ว่าจะปลูกในกระถางนะคะ ถ้าใครมีพื้นที่น้อยๆนะคะ สามารถปลูกในกระถางได้ กระถางนะคะ แนะนำให้เป็นกระถางที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นไปนะคะ ประมาณ 10 นิ้วขึ้นไปนะ แล้วก็เป็นกระถางที่มีลักษณะทรงสูงนะคะ เพราะว่ารากของต้นเข็มเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแทงรากได้ลึกนะคะ ทุกคนส่วนถ้าใครนะคะมีพื้นที่เหมือนกับเรานะคะ สามารถปลูกลงดินได้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งดินที่ชอบก็คือดินร่วนค่ะ ที่ผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็ใบก้ามปูหรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆ นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูหลุมปลูกของเรากันเลยค่ะ และนี่ก็คือหลุมปลูกของเรานะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่บ้านของเรานะคะ ส่วนใหญ่จะปกคลุมไปด้วยหินแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคนมันก็เลยทำให้ขุดดินค่อนข้างยากนะคะ แต่ทีนี้เราก็เกลี่ยเกลี่ยหินออกนะคะ แล้วก็สามารถเจอเนื้อดินแล้วแหละ แต่ปรากฏว่าดินเนี่ยมันค่อนข้าง แข็งพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปแล้วนะทุกคนนี่เลยนะคะ ก็เลยทำให้มันขุดค่อนข้างยากลำบากนะคะ หลุมเลยไม่ลึก เราก็เลยไปประยุกต์ใช้นะคะ พอดีมียางรถยนต์นะคะ ที่เป็นรูปทรงกระถางอยู่แล้วก็เลยนำมานี่วางเพิ่มความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยก็เลยได้การปลูกแบบ2แบบค่ะ ปลูกลงดินแต่อยู่ในกระถางนั่นเองค่ะ หรือถ้าดินบ้านใครที่เป็นดินร่วน แบบซุยๆปกตินะคะ ก็สามารถปลูกลงดินได้เลยค่ะ ต้นเข็มก็จะเจริญงอกงามได้ดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการเตรียมดินนะคะ เมื่อเราขุดหลุมแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะลองก้นหลุมนะคะ ด้วย ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูค่ะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะทุกคน ซึ่งต้นเข็มเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่แบบว่าทนทานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะสภาพภาวะอากาศแบบไหนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นต้นเข็มนะคะ ใช้ปลูกเป็นแบบว่าใช้แทนรั้วได้เลยนะคะ ปลูกเป็นรั้วเลย ไม่ว่าจะเจอแดดเจอฝนนะคะ เขาก็สามารถอยู่ทนได้ดีมากๆเลยค่ะ ใส่หมดเลยแล้วกันนะคะ นี่ลองก้นหลุมไปเลยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำเข็มเศรษฐีของเรานะคะ ลงไปได้เลย ชึบ ว้าว ชึบนะคะ นี่นะทุกคน หลังจากนั้นนะทุกคนเราก็จะกลบด้วยดินร่วนเลยนะคะ ดินร่วนหรือว่าดินถุงได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เลย หรือถ้าใครจะผสมดินเองนะคะ ก็มีในส่วนของดินร่วนปุ๋ยคอกนะคะ หรือจะเป็นแกลบ แกบเผานะคะ หรือว่าแกบที่หมักแล้วก็ได้ค่ะ แกบดิบนะที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ แกบเก่าประมาณนั้นนะคะ ทุกคน แต่อันเนี้ยถ้าใครแบบว่าไม่สะดวกก็สามารถซื้อดินถุงได้เลยนะคะ เพราะว่าดินถุงเขาก็จะมีส่วนผสมของพวกแกลบนะคะ พวกกาบมะพร้าวสับมาให้อยู่แล้วนะคะ ใบก้ามปูเนาะ นี่เลย ต้นเข็มนะคะ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างชอบแสงแดดนะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะทำเลที่ปลูกควรจะเป็นทำเลที่แสงแดดสามารถส่องถึงได้นะคะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ ในส่วนของการรดน้ำนะคะ ถ้าเป็นช่วงอากาศร้อนๆมากๆนะคะ สามารถรดได้วันละ2ครั้งเลยนะคะ เช้าเย็นเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงฝนตกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องรดเลยนะคะ หรือว่าในช่วงที่แบบว่าอากาศ ไม่ได้ร้อนหรือว่าไม่ได้ชื้นจนเกินไปนะคะ ก็สามารถรดได้วันละครั้งได้เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วต้นเข็มเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ทนมากๆเลยล่ะค่ะต้นเข็มนะคะ นอกจากจะเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้วนะคะ ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ก็คือต้นเข็มเนี่ยสามารถใช้เป็นยาแก้เสมหะนะคะ แล้วก็แก้กำเดาไหลได้ด้วยล่ะค่ะ ส่วนรากของต้นเข็มนะคะ ทุกคนใช้นะคะ สามารถลดอาการบวมนะคะ หรือว่าบรรเทาอาการปวดได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ยังใช้นะคะ รักษาเกี่ยวกับโรคตาได้ด้วยล่ะค่ะ อีกทั้งต้นเข็มนะคะ เป็นพืชที่มีรสหวานเย็นค่ะ จึงใช้บำรุงธาตุไฟได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม้ประดับนะคะที่ทุกคนเห็นกันทุกวี่ทุกวันนะคะ ทุกคนมีความสวยงามนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ ปลูกแทนรั้วบ้านก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วยังมีสรรพคุณทางยาความหมายก็ดีเป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ยังไงก็ไปหามาปลูกกันได้นะคะสำหรับต้นเข็มเศรษฐีค่ะ แล้วมันก็ยังมีเข็มชนิดอื่นๆอีกนะคะ หลายสีสันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีชมพูนะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถหามาซื้อปลูกกันได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ปลูกต้นเข็มชนิดไหนอยู่ที่บ้านบ้างนะคะ ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ